และนี่ก็คือสกินใหม่ของน้องเฮเลน Bedtime Story เพิ่งเข้ามาณวันนี้วันที่ 5 ตอนเที่ยงผมก็จัดเลยเพราะช่วงนี้หิวยอดวิวเป็นอันมาก
พี่ชายมึงไม่จำเป็นต้องบอกให้คนอื่นรู้ขนาดนั้นก็ได้
ซึ่งขั้นตอนแรกเราจำเป็นต้องลุ้นส่วนลดของสกินนี้แต่ตัวพี่นี้ไม่ต้องลุ้นเพราะยังไงมันก็การันตีไม่50ก็40อยู่แล้วช่องแบบเราเนี่ยว่าแต่ดวงมันสามารถเติมซื้อได้ปะ <laughs> เติมซื้อดวงได้ปะถึงไม่มีตังค์จะกินข้าวกูก็จะเติม
ตังในธนาคารมันหมดแล้วสิถามเขาดูก่อนถ้าจะเติมดวงอะเติมผ่านทรูมันนี่ได้เปล่าเหลืออยู่ประมาณ40กว่าบาทอะ
และผมก็ได้สกินนี้มาในราคา 455 คูปองซึ่งเป็นคูปองที่เหลือผมจะเก็บไว้ซื้อโกโจ
ยูเจยัง 5,000 อาจารย์โกโจกูว่า5 ล้านชัวร์
กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือรีวิวสกินใหม่ของน้องเฮเลนซึ่งทำไมเซิร์ฟอื่นได้แลกผ่านลูกแก้วทอง
เอาละสิมีประเด็นแล้วสิ
ทำไมเตงทำแบบนี้อ่ะไอเราก็ดองลูกแก้วทองไว้เพื่อแลกน้องเฮเลนโดยเฉพาะแต่เตงเอามาขายอ่ะเตงทำแบบนี้ได้ยังไงเตงไม่เห็นใจเขาเลยเหรอ ทำร้ายกันโพด
โอ้โหเสียใจขนาดหนักสงสัยเป็นเมนน้องเฮเลน
ไม่อ่ะไม่ได้เป็นเมนแล้วก็เล่นไม่เป็นด้วย
อ้าวแล้วมึงซื้อมาทำไมเนี่ย
หิวยอดวิวเอาเป็นว่าถ้าชอบตัวผมรักในตัวผมรักในช่องนี้รักในคลิปนี้ก็กรุณากดไลค์กด
หิวยอดวิว
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหิวยอดวิวต่อไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ถ้าเป็นตัวน่าสมเพชขนาดนี้วะเนี่ย
เอาน่ะวงการนี้การแข่งขันมันสูง
โอ้ยก็บอกแล้วก่อนกดเข้าเซิร์ฟให้เลือกเกิดเป็นไก่แบบนี้ชนะใสๆเลยเรื่องแข่งขันเนี่ย
เอาตามตรงนะครับผมตัวน้องเฮเลนเนี่ยไม่ได้เล่นยากอะไรเลยนะครับแต่คนที่เล่นยากคือเพื่อนร่วมทีมครับผมเพราะจังหวะบางจังหวะที่เราจะต้องเข้า fight ใช่ไหมต้องมีตัวเปิด fight ให้ประคอง fight อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตัวที่เปิด fight ที่ดีกว่าน้องเฮเลนนะครับผมซึ่งจะให้เฮเลนเดินดุ่มๆไปเปิด fight นี่ก็อะไรยังไงอยู่เอาเป็นว่าเราต้องเล่นน้องเฮเลนในการ support เพื่อนร่วมทีมจากข้างหลังอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ยืนรับ damage ให้เพื่อนนิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธี เล่นไม่เป็นหรอกสอนไม่งั้นแหละ
จ๋าครับผมมีคำถามเราควรเอา heal หรือ flicker ไปครับพี่
ถ้าเอาตามความคิดผมนะครับผมการเล่นเฮเลนเนี่ยเอาฮิวไปน่าจะคุ้มที่สุดครับ
แล้วถ้าสมมติโดนลุมโดนไล่ฆ่าแล้วสกอร์ตายเราเยอะจัดๆแล้วอีกสักพักโดน report ทำไงอะคราวเนี้ย
Flicker เลย carry ตายไปส่วนตูต้องรอดฉันจะไม่โดน report เด็ดขาด
สมแล้วที่เป็น roam อันดับหนึ่งของประเทศ
สมแล้วที่เป็น roam อันดับหนึ่งของประเทศ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โคตรวิมหากาพย์เป็นได้แค่คนฮิวใจแต่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในชีวิตเธอ
จะเข้าไปได้ไงล่ะไอ้หนุ่มตีนั่นมากออกตัดเลือด
รู้ไหมเธอว่าทุ่งนานเบาเมื่อแบ่งให้ใครสักคน ก็เหมือนที่เธอคอยช่วยฉันยิ้มได้ ก็เหมือนกัน เหนื่อยมากไหม ฉันรู้ว่าตัวเธอเก่งและยังไหว และประเด็นคือเฮเลน skin นี้กับลอเลี้ยว skin นี้ยังกับแม่กับลูกที่พลัดพรากจากกันไกลแสนไกล
แม่จ๋า
ด้วงไม่ใช่นาย
แบบมันเหมือนกันจริงๆนะคุณผู้ชมยังกับแม่กับลูกกันเลยอะ
อือหือล้อเลี้ยวดิไมเกรนขึ้นเลยกูเผลอไปทำใครท้องหรือเปล่าวะ
และนี่ก็คือ skill stun นะครับผมจะทำการปล่อยนกอีก๋อยออกไปชนศัตรูเด้งไปเด้งมาเด้งแล้วเด้งอีกเด้งหน้าเด้งหลัง
ถ้าเด้งมากกว่านี้อีกนิดเฮเลนจะไปเต้นหน้าห้านแล้วนะคะ
คิดยังไงก็คิดไม่ออกที่กูเผลอไปทำไข่ทองหรือเปล่าวะ
เริ่มต้นเกมมาอีคุณลินของเราโดนกดค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับผมเลยมาช่วย
นี่แน่ มาจ้าเดี๋ยวหนูฮิวให้เอาเลยเปิดเลยหนูฮิวให้ไปทิ้งหนูเลย
นี่กูเผลอไปทำไข่ทองหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อ วิ่ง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 ไม่บอกกูก็ทิ้งอยู่แล้วค่ะไปหมูเฮา
ทิ้ง
ก็ไปบอกเขาเองเนี่ยว่าให้ทิ้งหนูเลยอ่ะ
หนูก็กะจะลองใจนิดหน่อยน้ำตาแทบไหลเลยค่ะ
ฮัลโหลเอ๋นี่ล้อเลี้ยวนะ มึงกูเผลอไปทำไข่ทองหรือเปล่าวะ
อิลูเมียไว้สลียม
ฮีโร่ carry ฝ่ายตรงข้ามก็คือบักสจวนลูกยายพันธุ์นะครับผมซึ่งฮีโร่ carry ฝ่ายเราเนี่ยก็คืออีคุรินนะครับเรียกได้ว่าหยิบมาแก้เกมได้ดีจริงๆ
ฮัลโหลแม่เล่นเกมอยู่แป๊บหนึ่ง
เลือดลดฮิวค่ะ
เรียกได้ว่าการยืนเลนของทีมพวกผมเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดยอดนะครับเลือดลดปุ๊บฮิวให้แต่ถามว่าฆ่าได้ไหม
นี่พี่อีลินถ้าพี่เปิดก็ฆ่าได้นะ
คุณลินบอยอีมันไม่สุภาพ
ฮะ
โอเคค่ะต่อไปหนูจะระวังคำพูด
สจวตเกี้ยวอีหยังเรียกได้ว่าน่าสงสารแท้บักสจวตแห้งคาป้อม
เอาแดง
โอเค
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจกลับดีกว่า
บอกตรงๆว่าน่าสงสารสจวตฝ่ายตรงข้ามมากๆเลยนะครับผมถึงผมจะเป็นแค่เฮเลนเนี่ยแต่อีคุณลินของผมไม่รู้ไปเดือดดาลมาจากไหนเนี่ย
นี่เฮเลนเตรียมตัวนะเดี๋ยวเปิดเลย
โอเคค่ะ
กูเริ่มสงสัยแล้วกู support หรือคนใช้เนี่ยเอาเลยค่ะ
ฮัลโหลอีแม่ บอกว่าเล่นเกมอยู่นี่อย่าเพิ่งโทรฮัลโหล
พี่มันขัดขืน มันขัดขืนพี่
เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่โทรมา ให้คุยกับแม่ก่อนเปีย พูดได้คำเดียวว่า AFK ในภูมิก็น่าจุ่มพื้นได้นะจ๊ะ
ยิ่งมองยิ่งใช่ลูกกูปะวะเนี่ย
โอ้ยลายนี้ก็ยังไม่จบอีกอะเนี่ย
มันเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยขนาดโดนยกยังเหมือนกันเลยลูกกูหรือเปล่าว่ากูไปทำไข่ทองวะเนี่ยอีสาต้าหรือเปล่าเนี่ย
และหลังจากนัวเนียกันเลนบนสักพักหนึ่งนะครับรู้สึกว่าหมึกเขาเนี่ยบอกกูจะทนไม่ไหวแล้วโว้ยแปลงร่างใส่ยับเลยแล้วก็ได้เวลาคอมโบแม่ลูกนะจ๊ะ
หมึก หมึก
มาจังหวะนี้แหละได้เวลาลำช่ำๆลำแบบสุดขีด
หนูมีล้าง อี ฮิว ฮิว
ยังลำอยู่หิวอีกทีดิหิว
ฮิวอยู่ กูฮิวอยู่
หิว หิว
ฮิวอยู่
หิว
ฮิวอยู่
I need healing
ฮิว
I need healing I need healing
แก
เอาอีหยังอะเนี่ย ไอ้แม่แมงข้ามรูดอีคุณรินของเราเนี่ยยังเดือดแบบต่อเนื่องนะครับผมพอมีโอกาสก็ได้ต่อเล็กต่อน้อยพอ
ฮัลโหลแม่เล่นเกมอยู่ บ่ไหวละมาหนีดิ
ฮิว
โดนสวนแค่นั้นแหละไฟใหญ่จึงเกิดขึ้น
ต้องการฮิว
ฮิวอยู่ค่ะ
ฮิวให้หน่อยนั่นแหละมึงมาดิสจวัต
ฮิวให้อยู่อย่าไปไกลหนูฮิวไม่ถึง
จะไปไหนนี่ไง
ฮิวเอาแม่มาฮิว
โอ้ย หิวที
เออ
หิว
เออ
หิว
เออกูฮิวอยู่ครูดาว
หิว
ครูดาวค่ะโอ๊ยตายซะโอ๊ยตายตายแม่
ที ยิ่งมองยิ่งใช่ลูกกูแน่ๆเลย
อีแม่
แต่กูไปทำไข่ทองวะเนี่ย
แม่
ลูกกูชัวร์เลยมีปีกข้างหลังไหมขอเช็คหน่อย
ปีกระสุ
และสุดท้ายไฟนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมฝั่งเราเสียแค่อีคุณลินคนเดียวเท่านั้นส่วนลอเลี้ยวกับลูกสาวของเขาก็รอดอย่างปาฏิหาริย์
นั่นไงขนาดคนภาคยังภาคว่าเป็นลูกตูมันลูกตูจริงๆใช่ไหมเนี่ยลูก
ขอประทานโทษนะคะคนเดียวที่เปรียบเสมือนแม่ของหนูคือคนที่มีสี่ขาและโดนวีล่าสังหารโหดโกรธจัดไปแล้วจ้า ไม่ใช่มึง
ต่อมาก็เกิดไฟใหญ่เกิดขึ้นที่เลนกลางนะครับผมแต่ล้างผมยังติด cooldown อยู่มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นกับ combo 2แม่ลูก
นั่นไงมันพากว่าสองแม่ลูกอีกแล้วเอ๊ะกูไปทำไข่ท้องก็เดี๋ยวกูเปิดเลยดีกว่ามาลูก
ฮะ
หิวให้คุณแม่หน่อยลูก
ฮิวอยู่ ฮิว
หิว
ฮิวอยู่ไอ้นิดฮิวลิงจ้า
ลูก healing please
อีหยังแหละอีแม่บอกเล่นเกมอยู่โอ้อีแม่ โอ้ยแม่เห็นว่านี่หลาตายเลยบอกไว้แล้วนอไม่สมแล้วเก็บไปก้อนกาได้เนี่ยอีกจังน้อยก็มี skill ข้อแรกไปพี่เอกนะ แม่ให้ในเสียจังหวะเมิดอีหยังอีกฮะเอานอไม่สมไปฝากพี่เอกต่อมาเนี่ยก็เป็นจังหวะแย่งคองนะครับผมเห็นป่าเราเลือดน้อยก็เลยเดินมาฮิวให้สักพักหนึ่งแค่นั้นแหละยีน่าทำการเปิดไฟจ้ะ
จึงว่ามันหาวก้าวมวนเอาพอ
หนูมาฮิวให้แล้ว
โล มีฮอตโอละนอไปละ
ฮิว ฮิวค่ะเข้าไฟเปิดไฟฮิว
ลูกตูเข้ากูก็ต้องเข้าเอ้ยเดี๋ยว
ฮิวเปีย
แป๊บหนึ่งลูกแม่โดนตันแป๊บหนึ่ง ตายอย่างสงบศพสองแม่ลูก
เรียกได้ว่าเสียหายแบบหนักหน่วง
เฮ้ยพี่ไหวได้ใจน้ำไม่หลอยป้อมเลยเว้ยเอาให้ป้อมตีกูเดี๋ยวกูไปละเฮ้ยไม่ได้แอมกูแล้วพี่เดี๋ยวพี่ไหวได้ใจน้ำพี่ไหวได้ใจน้ำฮ่า
เอาตรงๆนะครับผมไม่ได้เห็นคนหยิบด้วงมาเล่นใน rank คอตเนี่ยนานมากแต่บอกเลยว่าเขาเล่นดีจัดๆ
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้า มา โซ่ตัวในความรัก อีพูดออกมาได้ไงอะ
อีคุณลินนี่ฟังออกเหรอ
ไม่อะอีไว้ก่อนเฉยๆ
เกิดมาปุ๊บแล้วก็ใส่กันปั๊บไอตัวผมก็เป็น healer ต้องรีบวิ่งไป healing ให้เพื่อนร่วมทีม
ฮิวเลยฮิวจ้ามาฮิวให้แล้วเอาเลยฮิวฮิวเอาเลยฮิวฮิวคูดาว ตันฮิว ฮิว หมึกเดี๋ยวนะหมึกเดี๋ยว เดี๋ยวหมึกรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆ
นายคิดไปเองหมึกไม่มีอะไรผิดปกติ
เดี๋ยวนะทำไมเฮเลนถ้ากินอะไรแปลกๆเหมือนตดเลย
แม่ก็ได้กลิ่นเดี๋ยวนะไอ้ดวงนี่มึงตดทางปากเหรอ ชัดเจนมึงตดทางปากได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าได้รับกลิ่นไม่พึงประสงค์ไปหรือเปล่าคุณแม่เราเรียกของเราเนี่ยของขึ้นเลยบอกในป้อมก็ได้ป้อมว่าตูจะเอาแล้วใครจะทำไมล่ะ
มาค่ะลูกสาว
ฮะ
แม่ need healing I need healing I need ล้างสิ่ง
เหรอ ฮิว ฮิว ฮิว
I need healing
ฮิวอยู่
I need healing
กูฮิวอยู่
ฉันลำอยู่
กูฮิว
แต่ but I need healing
ฮิวอยู่
I need healing
ฮิวกูด ลำลูกสาวแม่หิวให้แม่ด่วนไอ้
หิวอยู่ โอ้ยเหนื่อย
need healing แป๊บหนึ่ง cooldown ulti แม่จะไปอีกรอบหนึ่งละ
ภาคก็เหนื่อย แล้ว โอ้ย
I need healing
โอ้กูเหนื่อยกูพากเหนื่อยมาก
I need healing
โอ้กูเหนื่อย
I need healing มาแล้ว
โอ้กูพากเหนื่อยมาก
I need healing สองคน
โอ้ยหิวอยู่
หิวอยู่ค่ะ
เราก็เพียงพอ I need healing
หิวอยู่
I need healing
หิว cooldown
I need healing แบบสุดๆ
หิว
I need healing
โอ้ยหน้ามืด
เดี๋ยวพากมาเกินไปแล้วมึงยังกลับเข้าไปในป้อมทำไมเหรอเฮ้ย
สวยมาก I need healing ลูกสาวแม่ I need healing
หิวอยู่ค่ะ
โอ้ยยังไงหน้ามืดเลยพากอะไรของตัวเนี่ย
ลูกสาวแม่เตรียมตัวนะแม่จะเอาอีกหนึ่งรอบ
เดี๋ยวนะคะคุณแม่ไอ้คนพากมันหน้ามืดไปแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าผมพากไม่ไหวแล้วนะครับผมบีบเสียงเล็กจนหน้ามืดหมดแล้วทั้งพากฮิวพากนั้นพากเดียวโอ้โหให้คุณผู้ชมดูเอาเองเลยนะครับผมว่ารอเลี้ยวเขาเนี่ยคึกขนาดไหนคุณผู้ชมดูนั่นส่วนสจวตก็รับบทเป็นเหยื่อเหมือนเดิมตุยคาป้อมและสุดท้ายก็ไม่ผิดพัดผิดผูสามารถชนะได้แบบสวยงามโดยคอมโบคุณแม่กับลูกสาวโอ้หน้ามืดเลย คลิปนี้ผมใช้กี่อันวะเนี่ยกี่แท็กว่าพากเสียงกี่แท็กวะ โอ้หน้ามืดเลยคุณผู้ชมอันนี้หน้ามืดจริงนะ <laughs> บีบเสียงเล็กไอ้เสียงดอเลียไอ้ดอเลียอะไรล่ะฮะเฮเลน ตายเอาล่ะครับผมได้เวลาสรุปความสวยงามของ skin นี้นะครับคำตอบคือ สรุปไม่ได้ ไม่ได้ดู skin เลยไม่มีเวลาดูเอฟเฟกต์ของตัวเองเพราะคอยวิ่งตามแต่รอเลี้ยวคอยวิ่งตามเพื่อนร่วมทีมต้องเดินคิวให้นู่นนั่นนี่โอ้โหบอกเลยประสาทแทบกินแยกประสาทไม่ทันเอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมบอกเลยว่า ไม่ไหวแล้วคอเจอกันคลิปหน้านะครับผมรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ้า บ๊ายบายรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจกันด้วยล่ะโอ้ยคอไม่ไหวจริงๆแล้วคุณผู้ชมขอไปพักผ่อนรักมากมายนะจ้า
ทำให้คลิปนี้เราสบายจังเลยว่าสมเกียรติอ้าวแล้วคอกูเป็นไรเนี่ยทำไมพากเสียอ้าว
คอพวกมึงกับคอกูก็คออันเดียวกันนี่แหละสายยำเฮ้ยเสียงกูเป็นอะไร